โอ้ ขอบคุณมากครับโอ้ดมจนปอดฉีกเลยเนี่ยขนาดนี้ โอเค
โอ้โห
มงกุฎเหรอ
นี่
เช็ค
เป็นยังไงคะพี่
ฟ้าดูหน่อย
โอ้โห
โอ้โห
แม่แม่จ๋าเอาขอเสียงกับน้องแรนหน่อยแล้
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ว มีต่างหูเพชรใครหล่นก็อ่ะ เดี๋ยวให้
พร้อมเก็บมากเลย
น้องๆได้ไปพักดื่มน้ำดื่มท่ากันแป๊บเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไหนนะจ๊ะ
ค่ะ นั่งอยู่กับที่ก่อนนะคะ
เดี๋ยวช่วงพักเนี่ยเรามีการแสดงระบำสายน้ำให้ได้ชมกันแป๊บหนึ่งและกลับมา
อืม
คราวนี้ไม่ได้ขึ้นมาทีละคนแล้ว
ขึ้น 3 คนเลย
เขา เตรียมเพลงพิเศษไว้ให้นะฮะจากไรอันซันฟอร์มนะจ๊ะ
อ่า
ระหว่างนี้ยังมีเวลากันอยู่เดี๋ยวให้น้องๆได้คุยกับพ่อพ่อแม่แม่ไปก่อนที่สำคัญครับอีกไม่กี่นาทีนี้นะครับทุกท่านฮะหลังจากที่ได้ฟังเพลงเพราะๆนะครับจากทั้งไรอันซันฟอร์มกันไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวหลังจากที่เราได้ไปชมอีกหนึ่ง iconic สำคัญนะครับของไอคอนสยามของเราเป็นการพักหายใจนะแม่นะ
ขอ
เมื่อกี้ต่อเนื่องไงพักหายใจกันสัก5
เก็บแรงก่อน อืม
นาที10 นาทีดูน้ำพุสวยๆนะครับและกลับมาเนี่ยน้องๆได้เตรียมโชว์พิเศษไว้ให้กับทุกท่าน้นะฮะ
ค่ะ โอ อยากชมโชว์พิเศษไหมคะ
ไหวอยู่ไหม
ไหวอยู่หรือเปล่า อย่าเพิ่งหนีไปไหนสัญญานะ
เนี่ย
สัญญานะ
ฝั่งเก้าอี้ก็อาจจะยังไหวได้ลุกขึ้นเต้นบ้างไหมเนี่ย
คุณแม่ลุกหน่อยไหมเอ็กซ์ไซส์
โยกใช่ไหม นั่งโยกเอาก็ได้เนาะ
ใช่บอกไหวบ้างไม่ไหวบ้าง
<laughs> เป็นพักๆถ้าช่วงไหนพักแล้วหายใจโอเคแล้วก็
ค่อยมาใหม่
ค่อยมาใหม่ นะฮะ
เดี๋ยวให้คุณแรนไปพักแป๊บหนึ่งโอ้โห
โอ้โหนี่ ยังเป็นที่รักของแม่ๆเสมอนะฮะเดี๋ยวให้น้องไรอันไปพักไปผ่อนก่อน
ค่ะ พักสักครู่หนึ่ง
นี่แอบเห็นมีกระปุกยาดมด้วย
ได้เหมือนเราเลย
โอ้หอมมากเลย
ได้เหมือนเรา
หอมมากเลยเป็นไงบ้างฮะสนุกไหม
สะดวกไหมคะ
แรงดีไม่มีตกเลยนะฮะ
ด้านนี้เหนื่อยไหมคะ ไม่เหนื่อย
เมื่อเย็นนี่ทานข้าวกับอะไรกันมา ไม่เหนื่อยไม่เมื่อยด้วยแต่นั่งแล้วนะ
นั่งแล้วแต่บอกไม่เมื่อย
<laughs>
ออมแรงก่อน
วันนี้ฮะเรามาร่วมกันส่งท้ายนะฮะสำหรับงานไอคอนสยามมหัศจรรย์เจ้าพระยามหาสงกรานต์กันนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นโซนของคอนเสิร์ตของเรา
ค่ะ เออ
ขวัญใจชาวลูกทุ่งนะฮะวันนี้พ่อพ่อแม่แม่ขอบคุณจริงๆมากันเยอะเลยรวมไปถึงฝั่งของโซนสาดน้ำของเราด้วย
ค่ะ นี่คุณยังมีเวลาเล่นอยู่นะ
เราเปิดให้ได้สาดน้ำกันนะฮะส่งท้ายกันกับวันไหลไอคอนสยามเนี่ยนะเดี๋ยวจะเปิดกันถึง4
ค่ะ
ทุ่มเลยแล้วเดี๋ยวพอจบคอนเสิร์ตวันนี้เราปิดท้ายกันแบบแนวลูกทุ่งใช่ไหม
โห ค่ะ
เดี๋ยวพอจบปุ๊บเนี่ยฝั่งนั้นใครบอกรอแบบตื้นๆมันๆอยู่แป๊บ
อ้าว Water Splash ด้านนู้นนะ
เดียว เดี๋ยวแป๊บเดียวนะฮะเดี๋ยวได้เต็มที่แน่นอนแล้วก็ที่สำคัญอีกหนึ่งเรื่องนะฮะที่ต้องฝากกันนั่นก็คือใครยังไม่ได้ไปทำบุญนะต้องย้ำเพราะว่าวันนี้เนี่ยไอคอนสยามได้อัญเชิญเป็นองค์พระพุทธสิหิงค์นะครับมาประดิษฐานไว้ที่ประตูไอคอนลักษ์ฝั่งนู้นไป
ค่ะ อืม ค่ะ ไอคอนรัก
สรงน้ำพระไปขอพรกันได้วันนี้เนี่ยท่านจะอยู่เป็นวันสุดท้ายประดิษฐานอยู่ที่นี่วันสุดท้ายแล้ว
อ๋อ คือเหมือนทางไอคอนได้อัญเชิญมาเฉพาะภายในงานสงกรานต์ถึงวันนี้วันสุดท้ายแล้ว
ใช่ ท่านจะมาในช่วงเฉพาะสงกรานต์เท่านั้นนะฮะดังนั้นถือโอกาสนะก่อนกลับก็ได้นะครับหรือว่าก่อนที่จะไปแวะทานอาหารช้อปปิ้งกันก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะไปทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลกันอ่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้ฮะทุกคนฮะแน่นอนว่าด้านซ้ายมือของทุกคนนู่นนะฮะหนึ่งในไอคอนสำคัญครับที่ทั่วโลกที่ถ้าเกิดเดินทางมาที่ไอคอนสยามแล้วจะต้องมาแวะดูมาถ่ายรูปกัน
ค่ะ
และเดี๋ยวการแสดงระบำสายน้ำประกอบแสงสีเสียงรอบนี้ผมบอกเลยว่าสวยมากเพราะบรรยากาศตอนนี้นะฮะ สวยนะฮะแล้วก็เรียกว่าเปิดไฟกันเต็มที่แล้วอ่ะเดี๋ยวเราเชิญทุกท่านนะฮะไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับกับ
ค่ะ
The Iconic Multimedia Water Feature และกลับมาพร้อมกับบทเพลงพิเศษของไรอัล แซนฟอร์มกันนะฮะ
เชิญรับชมเลยค่ะ
คุณลูกค้าคนสำคัญทุกท่านคะไอคอนสยามตอกย้ำจุดหมายปลายทางแห่งการท่องเที่ยวของกรุงเทพมหานครและประเทศไทย รังสรรค์การแสดงระบำสายน้ำผสมผสานแสงสีเสียงและมัลติมีเดียที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ระบำสายน้ำ
The Iconic Multimedia Water Features ชุดใหม่สุดยิ่งใหญ่ตระการตา ภายใต้คอนเซ็ปต์ Empowering the Joy
แก่แล้วนะเนี่ย
จุดประกายรอยยิ้มใหม่ด้วยกล่องดนตรีแห่งความสนุก
แก่แล้วแก่แล้ว
และเวทีระบำสามเจเนอเรชันผสานความโดดเด่นแห่งจังหวะดนตรีที่หลากหลายอย่างลงตัว
แก่เป็นหนองไม้แดงแล้ว
เนรมิตความมหัศจรรย์ในทุกวัน กับประสบการณ์ความบันเทิงระดับโลก
เมื่อยเลย
ที่สร้างพลังความสุข
รู้สึกเมื่อยกันเนี่ย
ความมีชีวิตชีวาให้กับทุกท่านที่มาเยือนไอคอนสยาม
ขอนั่งหน่อยเถอะเมื่อยเหลือเกิน
Dear valued customers, to emphasize the tourism destination of Bangkok and Thailand, Icon Siam proudly present the iconic multimedia water features,
เมื่อย เหลือเกิน อ่ะดู บรรยากาศกันแล้วกัน
the latest spectacular water show with the combination of light, color, sound, and multimedia.
ก็ให้ใครมาถ่ายดูนะ บางครั้งผมก็ได้ดู ด้วยนะ ครบแล้วครับ ครับ ครับผมก็ดู พลุนะฮะตอนนี้ตั้งใจดูมากเลยครับ และอันสันฟอร์มนะ3 คนนะ
ขอขอบคุณที่รับชมการแสดงระบำสายน้ำ
มาแล้วครับผม
แล้วพบกับรอบถัดไปในเวลา
มาแล้วครับ3 คน
21 นาฬิกา
ครับไม่กลับก่อนครับ21ครับผมกลับก่อน
ขอบคุณค่ะ It's our great pleasure to present the next show at 9 p.m.
แล้วครับ ไม่รอดู แล้วครับ 3 รอบแล้ว2 รอบแล้ว
Thank you. 感谢大家观看多媒体灯光摄影表演，
เรามาดูต่อนะครับผม
下次晚上9点，谢谢。
พร้อมไหมจ๊ะที่จะมาสนุกกันต่อกับไรอัลซันฟอ
พร้อมแล้วครับผมพร้อมแล้วครับ
ร์ม เสียงเบาเสียงเบาถ้าพร้อมแล้วเสียงมาเลย
เกิดอาการอยากจะเปรี้ยวเที่ยวงานวัดคืนนี้มันต้องจัด ไปขึ้นชิงช้าสวรรค์รถไฟทันทั้งเครื่องไฟหนังกลางแปลงจอใหญ่ ใครเขาก็ไปกัน
เราลองไปชวนนวลนาง รีบโทรหาหนูแฟนแม่เนื้อแน่นอยทันทีแต่ตัวคืนนี้สิ เธอไม่ว่างอ้างธุระไม่เป็นไรเราก็ไปเที่ยวพรางๆเห็นไม่ไหวอยู่ไม่ห่างน้องคงคู่กับใคร ช็อต feel ตรงกลางดวงใจ ช็อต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 มันช็อตมันช็อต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 มันช็อตมันช็อตจะงี้ก็ถึงก็ช็อตมันช็อตมันช็อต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 มันช็อตมันช็อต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 
ใจเย็น
ไม่อยากเห็นปิดตาเอาไว้
ไม่อยากพูดเพราะมันเจ็บหัวใจ ปากเงียบไว้ทั้งที่ใจรุ่มร้อน
ไม่ฟังไม่ร้องไม่กล่าวไม่อยากรู้เรื่องราวและที่มาหลอกหลอนช้ำใจอยากกลับบ้านนอนปิดประตูลงกลอนร้องไห้
ติดใจรถแห่พร้อมกันครับผม
หน้าเวทีจังหวะนี้เคลียร์พื้นที่ก่อนติดแนวรถแห่ไม่ต้องนอนสุดแค่ไหนเติมไปไม่ต้องพอ
เพลงรถแห่ข้างเวทีกลองส่งจังหวะนี้เตรียมตัวแล้วกระโดดติดสาวรถแห่ก็จะโดดพร้อมกันตะโกนแนบสีรถแห่ยังไงจ๊ะ
อาการมันเป็นยังไงลำโพงสายเด้งมา ฝุ่นตลบทั้งวันตั้งแต่ 12 นาฬิกา อาการมันเป็นทรงไหนทำไมต้องตีลังกา ก้นตักไม่สนไว้พร้อมใจกันโชว์ลีลา เป็นไทยบ้านโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะสามชา ไม่ต้องเก็บทรงไว้ใส่เต็มมาดีกว่า เตรียมตัวโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะมันวะ ฟิวลงไปกับพื้นแล้วฟิวโคตรได้ไปไปไปใส่ไปไปไป ไปไปไปใส่เอวเอวเอวหัวหัวหัวไหล่เอวเอวเอวอาใส่ตูดเร็วไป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 
ขอเสียงคนมอเตอร์ไซค์มาทางนี้หน่อยเร็ว ว่าไง มอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น ก็เรื่องของฉันมันไม่ใช่เรื่องของใคร พูดมาคนปากแต่ไกลนะ จะบ้าหรือไรละคนที่ทะเล
สมัยนิยมแล้วยะ ไม่เก่งกะทำให้ฉันหุ่นเก๋ หัวพันเขาคันโอเค คนมีเสน่ห์ก็อย่างนี้
อยากมองเรื่องของชาวบ้าน ทำไมฮะ รำคาญจริงๆพี่จ๋า ยุงยุงคอยกุ้งยิงตา มองแล้วยังว่าระวังให้ดี
ทำไมจ๊ะ
หนุ่มๆปากมากจริงนะ
โอเค
ฉันชอบอิสระเสรี อีก2 วันจะนุ่งให้สั้นละกว่านี้ ฉันมีของดี ถึงได้กล้าโชว์ฉันมีของดี ถึงได้กล้า โชว์